วัสดีครับพี่น้อง เห็นยังไง
สวัสดีค่ะ พี่น้องเมื่อนี้ก็ได้กล่องสุ่มเด้อพี่น้องค่ะกล่องสุ่ม สวย
สวย
ได้กล่องสุ่ม ขอบคุณพี่สาวเด้อของขวัญปีใหม่คนสั่งกล่องสุ่มให้พี่น้องค่ะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยเด้อค่ะ ปีใหม่แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ ให้มาสำได้ก็ให้ได้ขึ้นร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่น้องเพิ่นสั่งกล่องสุ่มให้เป็นของขวัญปีใหม่เพิ่นบอกค่ะขอบคุณพี่สาวหลายๆเด้อพี่น้อง สั่งกล่องสุ่มให้น้อง มาบัดนี้มาคันเปิดกันเลยว่ามันมีอะไร เป็นกล่องสุ่มนะคะทุกคนอันนี้เขาเรียกกล่องสุ่ม เพิ่นสั่งให้ผู้เพิ่นสั่งเพิ่นก็อยู่เมืองนอกพุ่นละพี่น้อง
แต่เราใช้คำว่ากล่องของขวัญน่าจะเพราะเนาะ ของขวัญปีใหม่
ดูว่ามันมีอะไรมั่ง มีดกันใหญ่ใหญ่นะ <laughs> มาบาทนี่ มีอะไรบ้างคะกล่องสุ่ม ว้าว อันนี้คืออะไร นี่พี่น้อง คืออย่างไร
เปิดเบื้องนะ
อ่านว่าเป็นดอกพี่น้อง
เปิดเบื้อง
วีน่าโกโก้พี่น้องมันเป็นโกโก้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมพี่น้อง มันเป็นโกโก้ผงโกโก้พี่น้อง เอาไว้อันนั้น
โก้คือคนเปิดบ่
แม่นแล้วสาวมนกับคนโก้แล้วพี่น้องสาวมนกับสาวมนคนโก้ สาวมนกับสาวมนคนโก้
ขอให้พี่สาวสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัว
เป็นผงโกโก้นะคะ
ร่ำรวยกว่าเดิม ช่วงกินคือกาแฟเนี่ย
ชงกิน คล้ายๆโกโก้มันคล้ายๆโอวัลตินเนาะ
เออ
เป็นสองกล่องเด้อพี่น้องเด้อเป็นสองกล่อง เป็นสองกล่องนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆนะคะ มาดูซิว่าอันนี้คืออะไรนี่ไง พี่น้องเอ้ย เป็นผ้าไหมเป็นสิ่นไหมแบบนี้ น้อง บางไหน เป็นผ้าเป็นสิ้น นี่จะลายแบบโอ้โห
โอ้สวยมาก
พี่น้องเอ้ย
ยอดราคาของ
ฮะ
ราคาติดทั้งหลัง เห็นป้ายทั้งหลัง เบอร์บ่ได้นะ
เป็นเบอร์แล้วมั้ง พี่น้อง บางอย่างนี่เป็นผ้าไหมผ้าสิ้นผ้าฝ้ายเนาะจากฝีมือทำเองเราต้องไปตัดไปเย็บ โอ้ยโอ้ย
โอ้ตอบ
ซับในเด้อพี่น้องเด้อ กล่องสุ่มเนาะกับบ่ฮู้ว่าสิได้ยังไงครับว่ากล่องสุ่มเนาะพี่น้องมันสิแหละ โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ก็ต้องเอาไปตัดอยู่พุ่นแหละ
บ่ได้ซื้อเองเด้อบอกพี่น้อง
บ่ได้ซื้อเองเด้อพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสั่งกล่องสุ่มให้เพิ่นก็บ่ฮู้คือกันว่าน้องมนต์สิได้หยังเพิ่นว่าคำว่ากล่องสุ่ม ก็สิได้พอดีแหละ สิได้เอาไปตัดอยู่พุ่นแหละต้องเอาเมื่อตัดอยู่ลาวพี่น้อง ให้เขาตัดแบบสินเป็นแบบนี้เขาซับในให้เขาคักแน่ จะเอาเมื่อตัดอยู่บ้านพุ่นละ แม่มอนใส่ได้ก็ให้แม่มอนใส่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าข่อย
เนาะ น้องมนต์ก็ใส่ไปวัดไปหยัง
เวลาไปวัด
เวลาไปเข้าพระธาตุนั่นพระธาตุนี่ก็ใส่
สีชมพู อันนี้สีน้ำเงินพี่น้อง นี่สีน้ำเงิน เป็นสีน้ำเงินนะคะสวยเนาะ ถ้าบ้านมันตัดเขาต้องตัดแบบว่า สั้นๆเขินๆ ซับในให้คักแน่เลยพี่น้องเอ้ยพื้นหนึ่งบริถึกๆได้นี่ค่ะ ตามก็เห็นตามร้านแถวท่าเห็นบอกเขาเจ้าซับในแบบเนี้ยพื้นหนึ่งเกือบพันไปเลยพี่น้อง500-600 700ก็มีเป็นพันก็มี200กว่าบาทก็มี300ก็มีแล้วแต่ผ้าแล้วแต่ยี่ห้อเขาอ๋อนี่เด็กเขามีคอให้พร้อม สองผืนพี่น้องเอ้ย ของใหม่เอี่ยม ถ้าเขายังบอนใส่เขาก็เก็บเข้ากล่อง
งามเลยตัวมัน
งามงามสีน้ำเงินนี่ก็งาม คอยหมักลายคอยหมักอันนี้มัน งาม ต้องตัดเอาไว้เวลาเขาไปวัดเนาะพี่น้องเนาะ เสื้อผ้างามๆแบบนี้เขาต้องไว้เวลาเขาไปวัดไปว่า ทำบุญ
อยู่ลาวนี่ถ้าเกิดเขาติดต่อราชการหรือเขาติดต่อนั่นอันนี้เขาได้ใส่ได้เนาะแม่เนาะ
ต้องใส่สินแมน ขอเสียไปตัด สองพื้นพี่น้อง โอ้อันนี้สีฟ้า อันนี้เขาติดอีหยังงงคือกัน
น่าจะเป็นเบอร์มันหรือเปล่า
ไม่ใช่
หรือใบหวย
ใบหวยบอก
<laughs>
ว้าวไป ใบหวย เนี่ยมันเป็นเบอร์ 10เบอร์49อะไรทำนองเนี้ย
หรือว่าเขาติดไว้มันหลายกล่องสุ่มไง เป็นเบอร์ที่เท่านั้นเท่านี้เท่านี้เขาจะได้จำได้ไง
เดี๋ยวรอ ตอนนี้ก็งามนะพี่น้อง
พื้นสีฟ้าอมแดงคาดแดง
ป้าเขาเห็ดกล่องสุ่มเขาคุ้มอยู่ติ
โอ้
มันลายพื้นปัน
หลายกองซุ่มเนาะ อาศัยขายหลายอัน
งามบ่พี่น้องงามบ่ผู้ใดมักใส่สีโอ้ยคนมักสีนี่พี่น้อง
มันรวยไงกอง
ตัดเนาะใส่แล้วมันเรียบร้อย ต้องเอาไปแก้ ตัดจบเชื้อ ถ้าบ้านคอยตัดมันต้องตัดมาแบบนี้จังซี่ แล้วก็ยิบ สีฟ้า สวยจังมานา สวยจัง แม่มอนน่ะใส่คือพี่น้อง <laughs> มันก็สิบ่ได้เป็นของแม่มอนบ่ดอกบาทเลยเนาะ ของมอนก็สิใส่ระดับพื้น มาบาทนี้ สีม่วงโอ้ สีม่วงให้อีแม่เราใส่กับเสื้อสีม่วงเรา เข้ากันคักปานยังข่อยคือมักแค่บาดนี้สีม่วงนี่พี่น้อง สีม่วง บ่ได้ลองชงกินลองเบิ่งนะพ่อลองชงกินดูสักซองเจ้านะ ว่าแซ่บบ่โกโก้นี่
คอไอ
คอไอปะนะ
คอไอ คือไอไหมแม่ คอยเก็บข้อกับไอมา
ม่วง พี่น้อง สวยๆ มีแต่พื้นสวยๆนะพี่น้องนะ
งาม
พื้นงามๆ
พื้นม่วงก็งาม
ขอบคุณเด้อค่ะป้า กล่องหนึ่งก็สิขาดทุน <laughs> ถ้าจิว่าเนาะ
เพราะราคาเป็นพันเลยเนาะ
แมนมันแพงนะพ่อ
แม่น พอยังได้เจ้าขายอยู่หน้าวัดธาตุพนมนี่ก็คือละ500-600
ผืนสุดท้ายท้ายสุดแล้ว สีนี้สวยสุดป่ะ นี่แต่ถ้าข่อยเอาข่อยจะเอาผืนนี้ ข่อยชอบสีนี้ ข่อยชอบสีนี้กับสี เดี๋ยวนะกับสีน้ำเงินเด้อของข่อย สีนี้สวย ไปตัดออกครึ่งพี่น้อง ตัดครึ่งหนึ่ง
บัดนี้ก็ไปตัดว่าโตผู้ใดซ้ำใดจะเอาซ้ำใดสิบ่เนี่ย
แมน เขาเอาสีนี้พอ ข่อยชอบสีนี้ มันตัดอันนี้ออกก่อน ซับในให้คักแน่
9 นาที
สวยสวยพี่น้องสีนี่สวย ได้หาพื้นเด้อพี่น้องได้หาพื้นกับได้ผงโกโก้สองกล่องเนาะค่ะเนาะ
แต่ที่ลองกินมึงว่าขอยเอาน้ำห้อนไหน
ผงโกโก้เออลองอันนั้นดูเอากดน้ำมาดูจักแก้ว น้ำห้อนอยู่บ่ล่ะ
ห้อนนะ
ลองซิมลองเบิ่งดู ผงโกโก้ ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยพี่น้องเอ้ยซักผ้าอยู่
เอาแม่ เอาลองดู
โอ้ยหอม
ห้อนแห้งเลย
หอมแท้
หอมมาแล้วโกโก้ เคยกินแต่กาแฟแล้วกินโกโก้เหมือน เทใส่มาซ่องเลยบ่มัน
เป็นบะซอง คือโอวัลติน
อืม อร่อยแล้วบอกต่อ เอาช้อนไหม
ไม่เอา ซองหนึ่งหลายๆเนาะ
อืม ดำคือเลือดแล้วโกโก้
ก็บ่ค่อยได้กินได้โกโก้นะพี่น้อง
อืม
ตามร้านตามหยังเขาก็บ่ค่อยได้สั่งกินนะ
ที่ข้างที่ห้องพอดี
คนนะ อย่าโลกสวยเด้อพี่น้อง เอียงคนก็ได้เอาที่สบายใจ
เป็นได้ไหม
คือโอนติน
เนี่ย
เดียวกันเลยกับโอนตินชงกินได้ยามมื้อเช้า
อ๋อ เออ เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะแม่เนาะ
จ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ